สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ MEGA นะครับ จากโปรแกรม IDM โปรแกรมที่ต้องใช้ก็มี สอง โปรแกรมนะครับ โปรแกรม MEGA ช่วยดาวน์โหลด แล้วก็โปรแกรมช่วยดาวน์โหลด IDM นะครับ ใครยังไม่มีก็สามารถมาดาวน์โหลดได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โอเค ไปชมวิธีต่อไปกันเลยนะครับ ให้เปิดโปรแกรม MEGA ช่วยดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ โอเค ไปตั้งค่าโปรแกรมตามผมเลยนะครับ Option นะครับ กด Option เมนู Option ไป Config เรารอสักครู่นะครับ โอเค ให้ตั้งค่าตามนี้นะครับ ส่วนคลิกตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าว่าให้โหลดไปไว้ตรงไหน ส่วนตรงนี้เรายังไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะเราจะใช้ IDM ในการดาวน์โหลด ต่อมาที่ Streaming เนี่ยครับ ปกติยังไม่ติ๊กถูกตรงนี้ให้เราติ๊กถูกไปนะครับ แล้วจากนั้นกด Save โอเค เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปที่หน้าเว็บ MEGA ที่เราจะโหลดนะครับ ก๊อปลิงก์ของนั้นไว้ พับไปก่อน ถ้าเกิดมีหน้าแบบนี้เด้งขึ้นมานะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ หน้า Add Link ให้เรากดกากบาทปิดไปเลยนะครับ แล้วมาที่ Streaming เมนู Streaming Watch Online นะครับ ก็จะมีหน้า Streaming เด้งขึ้นมานะครับ ในช่อง MEGA ยู อาร์ แอล Link ให้ท่านวางลิงก์ที่ก๊อปจากหน้าเว็บมานะครับ วางลงไปเลย โอเค เราจะจะเห็นว่าจะมีลิงก์อีกลิงก์หนึ่งเด้งขึ้นมาตรงช่อง Streaming ยู อาร์ แอล Link นะครับ ให้ท่าน Copy ไว้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไป เปิด IDM ขึ้นมา นี่ครับ ตรงช่องซ้ายมือสุดจะมีเขียนว่าเพิ่ม ยู อาร์ แอล นะครับ ให้ท่านคลิก แล้วก็ทำการวางลิงก์ที่ท่านก๊อปมาจากช่อง Streaming สักครู่นะครับ ช่อง Streaming เนี่ยฮะ ช่อง Streaming ตรงนี้นะครับ ช่อง Streaming ยู อาร์ แอล Link ก๊อปมามาวางไว้ตรงช่องนี้ฮะ ตรงที่อยู่ จากนั้นกดตกลงนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ เนี่ยครับ ก็จะขึ้นมาให้ท่านดาวน์โหลด ก็สามารถเลือกที่เก็บเลือกอะไรได้ ก็กดเริ่มดาวน์โหลดเลยครับ การโหลดวิธีนี้ก็จะโหลดได้เร็วจากกว่ากว่าหน้าเว็บธรรมดานะครับ บางทีเราโหลดไปอาจจะเด้งไม่ให้โหลดต่อก็ได้นะครับ จึงอยากนำมาแนะนำนะครับวันนี้ ครับเรียบร้อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม หากชอบเห็นว่ามีประโยชน์ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์ไว้ได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ